วันนี้แคปชั่นอะไรดีนะ
เอ้า สวัสดีครับคุณตุ๊กตาเหมือนตรงต่อเวลาจังเลยนะเราอะ
คนเราเวลานัดเนี่ยมันก็ควรจะมาก่อนเวลาสักสิบห้านาทีมันคือเรื่องปกติที่คนอื่นเขาควรทำนะ
จ้าไม่คนตรงต่อเวลา
เออไบร์ทนี่แกถ่ายรูปให้ฉันหน่อยสิฉันขอแบบมุมนี้เลยนะขอแบบจึ้งๆถ้าไม่จึ้งเนี่ยแกอย่าหยุดถ่ายนะ
โห ผสมอาเมน
เร็วๆไม่มีรูปจะลงแล้วเนี่ย
ว้ามามา อ่า เฮ้ยโอ้โหดีโอ้โหสวยน่ารัก
ไหนดูหน่อย
ได้ไหม
ได้ ได้กับผีนะสิแกนี่มันไม่ได้เรื่องเลยอะไบร์ทไม่แปลกใจเลยทำไมไม่มีแฟน
เอ้า แล้วแกมาด่าฉันทำไมเนี่ยฉันแค่ถ่ายรูปไม่สวยแล้วเกี่ยวอะไรกับไม่มีแฟนวะ
อ้าวไว้ตุ๊กตา ทำอะไรกันอะ
กำลังโดนยายตุ๊กตามันด่าอยู่นี่ไงแค่ถ่ายรูปไม่สวยเอง เออแกมาก็ดีแล้วเปลี่ยนไม้ต่อเลย
พอพอพอไม่ต้องละเสียลงหมด พวกผู้ชายนี่มันจริงๆเลย
ขอโทษทีว่ะเพื่อนที่มาสายพอดีว่า
รถติด
รถติด
<laughs> เฮ้ยแต่ว่าครั้งเนี้ยมันติดจริงๆนะโว้ย
ไม่ต้องเลยปอรู้หรอกว่าตื่นสาย
ตอนเรียนเป็นยังไงโตมาก็เหมือนเดิมเลยนะปอ
ก็เขาเรียกว่าคนเสมอต้นเสมอปลายไง
เสมอแบบใดวะกูอยากจะบ้า
แบบนี้แหละ เฮ้ยแล้วนี่หิวกันหรือยังอ่ะสั่งอะไรมากินดีไหม
ยังไม่หิว
ยังไม่หิวอะดิ
แล้ว ทำไมวันนี้แกแต่งตัวแบบเนี้ย
อ๋อ มันเป็นสไตล์ไงเพื่อนสไตล์อ่ะ
เออไหนๆเราก็ว่างเจอกันทั้งทีเพราะแต่ละคนก็ติดงานไม่ค่อยว่างกัน งั้น เรามาอัปเดตชีวิตกันสักหน่อยไหม
เออว่ะ ก็ดีเหมือนกันว่ะเพราะฉันน่ะสนใจเรื่องของคนอื่น <laughs> อยู่แล้ว
โอ๊ยแกนี่สารแหนจริงเลย
แล้วเราจะเริ่มกับใครก่อนดีอะคือฉันอะอยากจะอัปเดตชีวิตกับเพื่อนๆใจจะขาดแหละ
แหม ไงก็เริ่มที่แกก่อนเลยเลมอนพูดมาซะขนาดนี้แล้ว
ก็ ตอนนี้ฉันเป็นพนักงานบริษัท เป็นสาวออฟฟิศนั่นแหละ ตำแหน่งก็ ผู้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฉันว่านะเว้ยอัปเดตชีวิตเนี่ยมันธรรมดาว่ะมันโลเกินว่ะ เรามา อัปเดตงานอดิเรกดีไหม
เออ ก็ดีเหมือนกันนะ น่าสนใจดี เอาดิ
งั้นเริ่มจากแกคนแรกเหมือนเดิมเลยจ้ะเชิญ
คือตอนเนี้ยฉันอะอินคลิปน้องหมาน้องแมวมาก เพราะว่าฉันน่ะอยากจะเป็นเจ้าของคาเฟ่หมาแมว แต่ตอนนี้ยังไม่พร้อมนะ ไม่รู้จะพร้อมตอนไหนด้วย
โหปังมากไม่ไหว ถ้าร้านแกเปิดเมื่อไหร่นะ ฉันจะไปอุดหนุนแกคนแรกเลย
โอ้ยไม่ได้ดิฉันไปด้วยเพราะฉันเนี่ยทาสแมวของแท้เลยเว้ย
ได้เลยขอบใจมากนะพวกแก ถ้ามาฉันให้ส่วนลดพิเศษ
เอ้ยเลมอนไอ้ที่แกบอกว่ายังไม่พร้อมยังไม่ชัวร์เนี่ยมันยังไงปะ
ก็ คือที่ฉันยังไม่พร้อมอ่ะเพราะว่าด้วยต้นทุนนี่แหละลำพังงานประจำมันไม่พอโบนัสก็ไม่ค่อยดี คงสู้พวกแกไม่ได้หรอกมั้ง
แล้วแกได้ลองยื่นขอทุนที่ไหนบ้างหรือยังอ่ะ
ยังอ่ะไม่รู้จะยื่นที่ไหนด้วย
อืมฉันว่านะ
แหมปอทำเป็นคิดอยู่ได้ ทำอย่างกับมึงช่วยม่อนมันได้งั้นอะ
นั่นน่ะสิปอ ดูจากการแต่งตัวโซกโปรเดย์ของแกแล้วเนี่ย ถามจริงเหอะ แกมีงานทำไหมอะ
เอ้ย ถึงฉันแต่งตัวแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้แปลว่าฉันไม่มีงานไม่มีการทำนะเว้ย
เออเออเออเชื่อก็ได้ ถึงจะไปดูน่าเชื่อก็เหอะ
อ่ะมาต่อต่อเลมอน สรุปว่าแกติดที่ตรงไหนไหนลอง list มาให้ฉันฟังสิ
ไม่เป็นไรหรอกปอคือฉันจัดการปัญหาของตัวเองได้ หรือต่อให้ฉัน list ให้แกฟังเนี่ยก็คงช่วยอะไรฉันไม่ได้หรอกเสียเวลาเปล่าๆแล้วใครจะอัปเดตอะไรต่อดี
ฉันฉันฉัน ตอนเนี้ยฉันก็เป็นพนักงานออฟฟิศเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่าฉันอยู่ฝ่ายเซลล์ เงินเดือนก็ กลางๆอะไม่ได้ตามที่ฉันคาดหวังสักเท่าไหร่ แต่ก็ดีที่มันได้มาจากค่าคอมบ้าง ส่วนงานอดิเรกของฉัน ฉันเป็น influ จ้า ฉันว่าพวกแกเนี่ยต้องเคยเห็นบ้างแน่
ฉันเคยเห็นคือฉันน่าติดตามเซรั่มลิชิอยู่แล้วเขาก็ลงคลิปที่แกรีวิวหน้าช่องเขาด้วยนะ
ๆ นั่นแหละ ฉันเอง
อินฟูอะไรวะ ไหนเอาช่องมาติดตามดิ
เฮ้ย อืม
โอ้โหตุ๊กตาคนติดตามเยอะเนี่ยเรามีเพื่อนเป็นคนดังเหรอวะเนี่ย
แน่นอน แต่กว่าที่ฉันจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ย ฉันก็ใช้เวลาพอสมควรเลย แต่ดีนะ ที่ฉันได้ skill การพูดกับการชักชวนคนมาจากการที่ฉันเป็นเซลล์
เฮ้ยถ้าแกว่างแกสอนฉันบ้างดิถ้าฉันรอแค่เงินเดือนนะไม่มีวาสนาได้เปิดคาเฟ่หมาแมวดังที่หวังหรอก
ได้จ้าเพื่อนรัก
แต่จะว่าไปชีวิตแกก็หรูหราเหมือนกันนะตุ๊กตา ฉันอะโคตรอิจฉาเลยเวลาแกไปกินไปเที่ยวนะ นี่ฉันลาออกมาทำงานกับแกดีปะ
เอาจริงไหมแก จริงๆอ่ะฉันก็ไม่ได้รวยขนาดนั้นหรอก แต่ว่า ฉันมี sugar daddy เลี้ยงอ่ะ
ฮะ เอาดีๆ
เออดิ ถ้าไม่มีนะ ฉันคงได้นั่งกินมาม่าทุกวันแล้ว ถึงฉันจะเป็น influ ก็จริง แต่ฉันก็ต้องคอยหาคอนเทนต์ทำ ซึ่งแต่ละคอนเทนต์มันก็ต้องอลังการ ต้องใช้เงิน ถ้าทำแบบธรรมดา ใครที่ไหนเขาจะมาติดตามฉันล่ะ
เออ ก็จริงเนาะ
ถ้าแกอยากรวยนะ ฉันแนะนำหาผู้รวยๆเนี่ย จบรวยไว
แล้วฉันจะไปหาผู้รวยนี่จากที่ไหนวะเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวค่อยคิดทีหลังมาตาฉันอัปเดตบ้าง คือฉันเนี่ยก็ไม่ได้เป็นพนักงานประจำอย่างพวกแกหรอกเว้ย ฉันน่ะรับจ้างตัดต่อคลิปเป็น editor แต่ช่วงนี้ก็ซบเซาอ่ะเดี๋ยวมีคนจ้างบ้างเดี๋ยวก็ไม่มี
แต่ฉันเห็นแกลงโซเชียลแต่ละอย่างนี่ ดูดีไม่แพ้ตุ๊กตาเลยนะ อย่าบอกนะ แกแกเป็นเด็กเจ๊เหรอ
เฮ้ยบ้าเด็กจงเด็กเจ๊อะไรไม่มีฉันเทรดหุ้นเว้ยเทรดหุ้น
อ๋อ
เออ
เออ ใครมันจะไปรู้วะ ก็ เออ แต่เจ๋งดีเหมือนกันนะเว้ย เทรดหุ้นน่ะ ส่วนใหญ่เขาก็ติดดอยกัน แสดงว่าแกก็ต้องเก่งแม่ก็ดวงดีมากแน่ๆอะ
อ๋อแน่นอนของมันดีอยู่แล้ว เออว่าแต่แกเป็นไงบ้างไอ้ปอ
อ๋อ ฉันเหรอ ฉันก็ทำงานบริษัททั่วไปอะแหละก็ใช้ชีวิตเรื่อยๆเปื่อยๆอะ
ฮะ จบแล้วเหรอ
ใช่ ก็ชีวิตฉันไม่ได้มีอะไรน่าสนใจเหมือนพวกแกหรอก
โถ่เอ้ยปอ เอาหน่อยดิวะ นี่พวกฉันนี่เล่ากันปากเปียกปากแฉะหมดแล้วนะเว้ย
เออเล่ามาเหอะปอ แต่ นี่แกไม่ได้เล่นโซเชียลเลยปะคือฉันไม่เห็นแกผ่านโซเชียลเลยอะ
อืมใช่ ก็ไม่ได้เล่นเลยอะ ก็อย่างที่บอกไงว่าชีวิตฉันไม่ได้มีอะไรน่าสนใจ เล่นโซเชียลไปก็ไม่รู้ว่าจะอัปเดตอะไรอะส่วนงานอดิเรกอะเหรอ นี่ไง อ่านการ์ตูนนะ
ฮะ
ฮะ อ่านการ์ตูน
อ่านการ์ตูน โอ้ยปอ โตจนหาเรียกตูดไม่ถึงเลยนะเว้ยยังอ่านการ์ตูนอยู่เหรอ
เออ นั่นนี่ปอ อายุเราก็จะเข้าเลขสามกันแล้วนะเว้ย ทำไมแกไม่หาอะไรเป็นงานเป็นการทำอ่ะ อ่านการ์ตูนแบบนี้มันไม่เด็กไปเหรอ
นั่นดิ ถึงว่า แต่งตัวเหมือนคนไม่ค่อยมีอนาคต
อ้าว เฮ้ยเลมอน พูดแรงไปหรือเปล่า ฉันบอกแกแล้วไงว่าเนี่ยมันสไตล์ฉัน ถ้าฉันไม่มีเงินแล้วฉันต้องไปนั่งซื้อของแพงๆแต่งตัวไปอวดเพื่อนอวดชีวิตเนี่ยนะ แล้วกลับบ้านไม่กินมาม่าฉันไม่เอาหรอก
นี่แกแซะฉันเหรอปอ
ฉันไม่ได้แซะฉันพูดความจริง
ไม่ต้องหรอกปอ ชีวิตแกก็คงไม่ได้ดีเด่ไปกว่าพวกฉันสักเท่าไหร่หรอก เผลอๆนะ แย่กว่าด้วยซ้ำ
แล้วทีแรกทำมาเป็นถามเรื่องธุรกิจคาเฟ่กับเลมอน ทำเป็นจะช่วย สรุปก็ช่วยไม่ได้
แล้วลองบอกมาหรือยังล่ะไม่บอกจะรู้ได้ไงว่าจะช่วยได้ไงอะ
พอเหอะปอ ฉันคงไม่หวังให้คนนั่งอ่านการ์ตูนเหมือนเด็กอย่างแกมาช่วยฉันหรอก
เออ อย่างแกจะมาช่วยอะไรเลมอนได้วะ
เออว่ะ พูดเหมือนมีเงินช่วยงั้นน่ะ เผลอๆไม่มีหรอกว่ะเอาตังค์ไปซื้อการ์ตูนหมดแล้ว
เอ้า เฮ้ยแค่ฉันอ่านการ์ตูนนี่มันหนักหัวพวกแกตรงไหนวะ ทำไมพวกแกต้องมาตัดสินคนจากความชอบเขาด้วยเนี่ย
คือมันดูไม่มีอนาคตไง จบปะ
ได้ ในเมื่อพวกแกตัดสินฉันขนาดนี้ ฉันกลับแล้ว เชิญพวกแกอวดชีวิต อวดงานอดิเรกบ้าบออะไรของพวกแกไปเถอะ
เชิญ
สวัสดีค่ะคุณปอ อ้าว สวัสดีนะคะเพื่อนคุณปอ นี่คุณปอจะไปไหนเหรอคะ จะกลับแล้วเหรอคะคุณปอ
ครับ
เอ้าแล้วนี่สั่งอะไรกันหรือยังคะ ดูท่าแล้วน่าจะยังไม่ได้สั่งเลยนะคะเนี่ย
เอาไว้คราวหน้าก็แล้วกันนะครับ พอดีว่าเกิดเหตุการณ์น่าอึดอัดใจขึ้นนิดหน่อยนะครับ
เกิดเรื่องอะไรขึ้นคะ หรือว่าเด็กเสิร์ฟที่ร้านของฉันทำให้คุณปอไม่โอเค คุณปอบอกฉันได้เลยนะคะ เดี๋ยวฉันรีบไปจัดการเดี๋ยวนี้เลยค่ะ เพราะว่าคุณปอน่ะเป็นลูกค้าประจำของฉัน แถมยังเป็น
เดี๋ยวนะ คุณเป็นใครเหรอคะ
ขอโทษทีนะคะ ฉันลืมแนะนำตัวไปเลยค่ะ ฉันชื่อฟางนะคะ เป็นเจ้าของภัตตาคารนี้ค่ะ
อ๋อ ค่ะ แล้วที่บอกว่าปอเป็นลูกค้าประจำนี่คือยังไงนะคะ
นั่นน่ะสิคะ คือภัตตาคารคุณราคาค่อนข้างที่จะสูงอะค่ะ ฉันคิดว่าปอไม่น่าจะมีเงินมากิน
เอ๊ะ ฉันว่าไอ้ปอมันเตรียมกับคุณเจ้าของร้านให้พูดแบบนี้เปล่า มันจะได้หักหน้าเราไงที่พวกเราด่ามันอะ
เออ ก็ไม่แน่นะ
อะไรของพวกคุณคะ ตรงเตรียมอะไรกันคะ
แหม คุณเจ้าของร้านผมรู้ทันนะครับไม่ต้องมาช่วยมันพูดอย่างนี้หรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ นี่มันเรื่องอะไรกันคะเนี่ย แต่เอาเป็นว่าฉันเริ่มได้กลิ่นตุ่ๆแล้วล่ะค่ะ นี่พวกคุณกำลังลุมดูถูกคุณปออยู่เหรอคะ
ถ้าใช่คุณเจ้าของร้านจะทำไมเหรอคะ คือไอคนที่อ่านการ์ตูนเหมือนเด็กทั้งวันเนี่ย ฉันก็ไม่อยากรับเป็นเพื่อนหรอกค่ะ
อ่านการ์ตูนแล้วมันผิดตรงไหนเหรอคะ คนเราไม่มีสิทธิ์ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบเลยหรือไงคะ แล้วพวกคุณสามคนเนี่ยดีเดย์มาจากไหนกันถึงได้มาดูถูกคุณปอเขาแบบเนี้ย
นี่คุณเข้าข้างมันเหรอ
ก็ใช่นะสิคะฉันก็ต้องเข้าข้างสิคะ พวกคุณน่ะทำนิสัยแย่ขนาดเนี้ยแถมยังทำตัวไม่มีเหตุผลอีกแล้วอีกอย่างนะคุณปอเองก็เป็นลูกค้าประจำของฉันด้วย
อ่าอ๋อผมเชื่อก็ได้ว่า ไอ้ปอนเป็นลูกค้าประจำอ่ะ
ต้องเชื่อสิคะเพราะที่ฉันพูดมาน่ะมันคือเรื่องจริงค่ะแต่ต่อให้คุณปอไม่ใช่ลูกค้าประจำฉันก็ต้องปกป้องอยู่ดีเพราะว่าฉันไม่ชอบเห็นใครโดนรังแกแบบนี้ แล้วนี่พวกคุณรู้ไหมคะว่าคุณปอน่ะเขาตั้งใจนัดพวกคุณมาที่นี่เพราะเขาอยากให้พวกคุณได้ทานอาหารดีๆแล้วคุณปอจ่ายไม่อั้นเลยนะคะแถมยังสั่งฉันด้วยว่าให้ฉันไปหาวัตถุดิบที่ดีที่สุดแล้วก็ราคาแพงที่สุดเพื่อให้เชฟของฉันทำให้พวกคุณได้ทานกันค่ะ
จริงเหรอไอ้ปอ
จริงดิ แต่ไม่เชื่อก็แล้วแต่
อ๋อ ยังไม่จบนะคะ นอกจากคุณปอจะเป็นลูกค้าประจำแล้วเนี่ย คุณปอน่ะ ยังเป็นเจ้าของที่ที่นี่ที่ฉันเช่าเปิดภัตตาคารด้วยค่ะ
ฮะ นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
บ้า เรื่องจริงเหรอเนี่ย
โอ๊ย งงไปหมดแล้ว
ที่พวกแกได้ยินเนี่ยพวกแกได้ยินไม่ผิดหรอก ฉันน่ะทำงานบริษัทจริงๆแต่ ฉันเป็น ซี อี โอ ไง แล้วอีกอย่างฉันก็เป็นนักเขียนการ์ตูนในเว็บที่มาแรงที่สุดในตอนนี้ด้วย
อย่าหาว่าฉันเผือกเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าฉันได้พูดนามปากกาของคุณปอไปแล้วเนี่ย พวกคุณน่ะจะอึ้ง และนามปากกาของคุณปอก็คือ โอปอ ซา
ฮะ โอปอซ่า นั่นแกจริงเหรอวะ
อะไรอะไบร์ทแกรู้จักเหรอ
ก็เออดีวะถึงฉันไม่เคยอ่านหนังสือการ์ตูนของโอปอซ่านะเว้ยแต่เพื่อนๆกับคนใกล้ตัวฉันเนี่ยอ่านของโอปอซ่ากันหมดเลย เท่าที่รู้มานะเว้ยคือโอปอซ่าเนี่ยเขียนเรื่องดีมากแถมยังเป็นนักเขียนที่มาแรงที่สุดตอนนี้ด้วยแต่ฉันก็ไม่คิดไงว่าเป็นไอ้ปออ่ะ
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะคุณปอ มิกซ์นี่ใจหายใจคว่ำหมดเลยนะคะนึกว่าคุณปอจะกลับไปแล้วซะอีก พอดีว่าฟางโทรมาบอกมิกซ์นะคะว่าคุณปอมาทานอาหารที่ร้านของฟางมิกซ์ก็เลยรีบซิ่งมอไซค์มาเลยนะคะ
อ่าสวัสดีครับว่าแต่ คือใครเหรอครับคุณฟางเขารู้จักผมได้ไง
อ๋อ นี่คือมิกซ์ค่ะ เป็นเพื่อนสนิทของฉันเอง แล้วมิกซ์เนี่ยกำลังจะเปิดบริษัทเอเจนซี่พอดีเลยค่ะ เพื่อที่จะรับอินฟลูเอนเซอร์นะคะเข้ามารีวิวสินค้า แล้วตอนเนี้ยชีก็กำลังหานายทุนเพื่อขอทุนอยู่ค่ะ แล้วฉันเนี่ยก็เสนอชีไปว่าให้ชีอะลองมาเสนอคุณปอดู
อ๋อครับ แล้วแล้วคุณมิกได้ทำเอกสารมาเสนอไหมครับเพื่อผมจะได้ดูวันนี้เลย
เอามาค่ะเอามาค่ะนี่ค่ะ
โอ้ อืม น่าสนใจดีนะครับเนี่ยพรุ่งนี้คุณมิกว่างไหมครับบ่ายโมงเดี๋ยวผมจะนัดคุยรายละเอียดงานที่บริษัทของผม
ว่างค่ะว่างว่างตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยค่ะเพื่อคุณปออ่ะว่าแต่บริษัทไหนอะคะ
บริษัท ที แอล ครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณปอ ยังไงก็ขอตัวก่อนนะคะ ขอบคุณมากน้องฟางเพื่อนรัก จ้า ดีใจด้วยนะ
บริษัท ที แอล นี่มันบริษัทที่ฉันกำลังทำงานอยู่นี่ แกพูดบ้าอะไรปอ เจ้าของบริษัทน่ะคือคุณปัญญา แกจะเป็นเจ้าของบริษัทได้ยังไง
เจ้าของคนเก่าคือคุณปัญญาแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว คุณปัญญาเขาไปต่อไม่ไหวก็เลยขายบริษัทให้ฉันมาสักพักหนึ่งแล้วแค่ยังไม่ได้ประกาศเปิดตัวประธานคนใหม่อย่างเป็นทางการก็แค่นั้นเองแต่ว่าเร็วๆนี้แหละเดี๋ยวแกจะได้เห็นงานเปิดตัวของ ซี อี โอ คนใหม่
เออ เหรอ ปอ คือเรื่องวันเนี้ยแกลืมๆไปซะเถอะเนาะ ถือว่าเราคุยกันเล่นๆขำๆตลกๆไง
ขำกับผีดิตุ๊กตาแกขำไปคนเดียวเหอะฉันไม่ขำกับแกหรอกนะเว้ยแล้วแกคอยดูนะถ้างานเปิดตัว ซี อี โอ คนใหม่เต็มตัวจัดขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วก็แกเตรียมตัวย้ายของออกไปจากบริษัทฉันได้เลย
แกบ้าเหรอ อย่าทำแบบนั้นนะปอ ไม่เอาดิ
แกลุมด่าฉันขนาดนี้จะให้ฉันใจดีกับแกงั้นเหรออะไรที่เป็นเนื้อร้ายน่ะฉันตัดออกหมดแหละ
สวยแล้วตุ๊กตาดีนะฉันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับไอ้ปอมันอะ แกหาเรื่องขู่ฉันไม่ได้หรอกอย่า
แกอย่าคิดว่าแกจะรอดนะเลมอน ฉันจะบอกอะไรแกให้นะ บริษัททะเล้นฟิล์มที่แกทำงานอยู่นะ เจ้าของคุณพีอ่ะ สนิทกับฉันมาก โคตรสนิทกันเลยแหละ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าคุณพีนะเขาก็เขียนการ์ตูนเหมือนกัน แวดวงนักเขียนเนี่ยรู้จักกันดีเลย นามปากกาของเขาคือพีพี
เฮ้ยบ้าแล้ว พี่พี่นี่นักเขียนระดับสองรองจากโอปอซ่าเลยนะเว้ย
ใช่ แล้วแกก็อย่าคิดว่าแกจะรอดนะไอ้ไบร์ทเพราะว่าคนที่จ้างงานแกเนี่ยเขาก็มาเสนอขอทุนจากบริษัทฉันเพื่อไปทำคลิปกันทั้งนั้นแหละ หลังจากนี้เนี่ยก็คงจะไม่มีใครจ้างงานแกอีกต่อไป แกเตรียมตัวไปเทรดหุ้นเต็มเวลาของแกได้เลย ส่วนตุ๊กตา แกเองก็ไม่รอดหรอก เป็นอินฟู แต่ทำตัวแบบเนี้ย ฉันจะหาทางทำให้คนเขา cancel งานแกทั้งหมดเลยคอยดู
ไม่นะปอ แกก็ไล่ฉันออกไปแล้วอะแกจะมาทำให้ฉันโดน cancel งานไม่ได้นะเว้ย อย่าทำแบบนั้นเลยนะปอ คือไอเสี่ยที่มันกำลังเลี้ยงฉันอะมันกำลังจะมีเด็กใหม่ มันกำลังจะทิ้งฉัน แถมฉันยังไม่มีเงินเก็บอีกด้วยอะ
เรื่องของแก
ไอ้ปอของฉันด้วยแกอย่าทำแบบนี้เลยนะเว้ยฉันเห็นหุ้นก็จริงเว้ยแต่ ฉันติดดอยว่ะ
เรื่องของแก
ปอแกอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกคุณพีนะเว้ยคือฉันขอร้องอ่ะแบบฉันขอโทษแกก็ได้อ่ะ
ฉันรับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้น แกมีไหมล่ะ ถ้ามี ฉันก็จะไม่ฟ้องคุณปี
แกจะเอาเท่าไหร่
ล้านหนึ่ง
ฮะ ล้านหนึ่งมันไม่มากไปหน่อยเหรอวะ
ไม่รู้ ไม่มีจ่ายก็เรื่องของแกก็แล้วกันนะ เพราะความรู้สึกของฉันเนี่ย มันเสียไปแล้ว ถึงต่อให้แกจ่ายฉันเนี่ย ความรู้สึกดีๆของฉันมันก็กู้คืนกลับมาไม่ได้หรอก และฉันก็ไม่สามารถกลับไปคบแกด้วยความจริงใจเหมือนเดิมได้ต่อไป เดี๋ยวยังไงผมขอตัวก่อนนะครับคุณฟาง พอดีว่าผมต้องรีบกลับไปอ่านการ์ตูน อ่ะนี่ครับคุณฟางถือเป็นค่าเสียเวลาก็แล้วกันนะครับ งั้นผมไปก่อนนะครับ
โอ๊ย นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
นั่นดิโอ๊ยฉันไม่น่าไปทำอะไรแบบนี้เลยว่ะ
โอ้ยแล้วจะบ่นกันทำไมเนี่ยบ่นแล้วได้อะไรขึ้นมายังไงปอมันก็จัดการพวกเราอยู่แล้วปะ
รู้แล้วนะ แกหุบปากไปเลยไบร์ทจะมาซ้ำเติมพวกฉันทำไมเนี่ย
เลิกตีกันสักทีได้ปะแค่นี้ฉันก็เครียดจะแย่อยู่แล้วอะ
แหม คิดว่าตัวเองเครียดอยู่เป็นคนเดียวหรือไง ฉันเองก็เครียดเหมือนกันนะยะ
ไงล่ะ ดูถูกคนอื่นเขาก่อนแล้วเป็นไงล่ะ พวกคุณนี่นะ ต่อให้คุณปอน่ะเขาจะเป็นใครทำงานอะไรหรือไม่มีเงินพวกคุณก็ไม่ควรไปทำกับเขาแบบนั้น คุณปอเขาเป็นเพื่อนพวกคุณนะถ้าพวกคุณคิดว่าคุณปอเขากำลังลำบากอ่ะพวกคุณก็ควรยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเขาสิ แล้วโดนแบบนี้เข้าไปสมน้ำหน้าสมควรแล้ว
แล้วคุณมายุ่งอะไรด้วยคะ
เออ จะมาสมน้ำหน้าเลยพวกฉัน
แล้วทำไมฉันจะสมน้ำหน้าไม่ได้ล่ะคะ ในเมื่อพวกคุณเองอ่ะยังดูถูกเพื่อนของตัวเองได้เลยแล้วนับภาษาอะไร กับคนนอกอย่างฉันเนี่ยที่จะเข้ามายุ่งมาสมน้ำหน้าพวกคุณไม่ได้ คนอย่างพวกคุณน่ะฉันไม่เกรงใจหรอกนะคะอีกอย่างพวกคุณก็อยู่ในที่ของฉันด้วยเนี่ย
เออ คุณรับพนักงานเพิ่มไหมครับ
ไบร์ท บ้าปะเนี่ย เสียศักดิ์ศรีหมด แกไม่เห็นเหรอมาส่งน้ำหน้าพวกเราอะ
โอ้ยยังจะมาห่วงศักดิ์ศรีอีกศักดิ์ศรีกินได้ไงเล่า รับไหมครับ
รับค่ะแต่ว่าเหลือแค่ตำแหน่งเก็บขยะแล้วก็ขัดส้วมนะทำไหมล่ะคะ
เออ ครับครับก็ก็ยังดีกว่าไม่มีงานทำ
อี
ไม่อีอะไรเราจะตกงานกันหมดแล้วอีโก้อยู่ได้
โอ้ยพอพอพอค่ะเชิญออกไปกันได้แล้ว ทีมงาน ทะเล้นฟิล์ม ขอขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบนะคะและขอขอบคุณนักแสดงรับเชิญด้วยนะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง ทะเล้นฟิล์ม ด้วยค่ะ